ติดตามข่าวสารนโยบายรัฐบาลมติคณะรัฐมนตรีและข่าวสารในประเด็นที่น่าสนใจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและการพัฒนาประเทศในรายการ เก้าสิบสาม วาไรตี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และเพจ สวทเบตง News สำหรับในช่วงแรกนี้นะคะมาติดตามเรื่องของ การลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะของท่านนายกรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีท่านได้ลงพื้นที่ที่วัดบ้านขวาวทุ่งอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะติดตามการดำเนินงานตามนโยบายแก้ไขปัญหายาเสพติดร้อยเอ็ดโมเดลค่ะซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่นายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะได้ให้นโยบายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นนโยบายเร่งด่วนสำคัญของรัฐบาลค่ะโดยให้เห็นผลรูปธรรมภายใน เก้าสิบ วันนะคะด้วยกลยุทธ์ปลุกเปลี่ยนปราบค่ะกำหนดให้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาตินะคะตามมติครม.เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะที่ได้เห็นชอบให้มีคณะกรรมการติดตามเร่งรัดดำเนินการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะซึ่งได้กำหนดพื้นที่ที่มีปัญหายาเสพติดรุนแรงทั้งหมด ยี่สิบห้า จังหวัดค่ะโดยส่วนใหญ่ก็อยู่ในพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้ตอนล่างค่ะโดยมุ่งเน้นเห็นผลสำเร็จนะคะภายใน เก้าสิบ วันนับตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยใช้จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นโมเดลนะคะร้อยเอ็ดโมเดลผู้ฟังเกิดขึ้นที่แรกนะคะที่อำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็มีการนำไปขยายผลในพื้นที่ สิบเก้า อำเภอในจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะซึ่งรัฐบาลในยุคปัจจุบันนะคะนำโดยนางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินหน้าสั่งการในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังค่ะเรียกว่าเป็นการสานต่อจากรัฐบาลเศรษฐาโดยมีคำสั่งขยายผลเร่งด่วนสู่ สิบ จังหวัดนำร่องทั่วประเทศค่ะแล้วก็เล็งเห็นว่าโครงการนี้นะคะเป็นโครงการต้นแบบที่ดีและเหมาะสมที่จะนำไปดำเนินการต่อและขยายผลสำเร็จในพื้นที่จังหวัดอื่นๆนะคะซึ่งก็มีเป้าหมายไปสู่ความยั่งยืนผ่านการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนค่ะและความร่วมมือจากทุกภาคส่วนแล้วก็หวังที่จะเห็นปัญหายาเสพติดลดความรุนแรงลงตามเป้าหมายที่กำหนดนะคะทำให้พี่น้องประชาชนได้มีความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยจากปัญหายาเสพติดด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็นเจตนารมณ์สูงสุดของรัฐบาลและประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะคะและคุณผู้ฟังทุกคนนะคะก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เราจะทำให้ปัญหายาเสพติดนี้หมดไปได้นะคะเพียงเราพบเห็นเบาะแสนะคะเรื่องของผู้ค้ายาต่างๆนะคะก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ ในพื้นที่ของเราได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองนะคะปลัดนะคะท่านนายอำเภอนะคะหรือว่าจะเป็นตำรวจในพื้นที่ของเราก็ได้นะคะที่อยากให้พื้นที่ชุมชนของเราเป็นชุมชนเข้มแข็งปลอดจากยาเสพติดนะคะหรือว่าลูกหลานของเรานะคะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็ตามนะคะหรือแม้แต่การที่จะพาลูกหลานของเราที่อาจจะเคยหลงผิดไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไปเข้าสู่กระบวนการบำบัดนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องนะคะเพราะอยากให้ทุกครอบครัวทุกชุมชนนะคะเป็นชุมชนสีขาวที่ปลอดจากยาเสพติดโดยอย่างแท้จริงและก็ยั่งยืนด้วยนะคะ ติดตามรับฟังรายการ เก้าสิบสาม วาไรตี้ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และเพจ สวทเบตง News